Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south, I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down.
สวัสดีครับจากร้าน Murazaki นะครับวันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันหน่อยนะครับเป็นการรีวิวสาย supermoto นะครับผมคันนี้เป็นรถโปรเจคใหม่ของทาง Motozaaa นะครับวันนี้เราก็เลยเอามารีวิวซะหน่อยเผื่อให้เพื่อนๆสาย supermoto ได้ดูกันนะครับ เป็นรถที่ส่วนตัวผมชอบมากเลยหล่อมากเลยรถมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคันนี้เปลี่ยนท่อเปลี่ยนล้อชุดหนึ่งเพราะรถคันนี้เอามาทำชุดแต่งอยู่แล้วนะครับผมถ้าคิดไม่ออกว่า Motozaaa เป็นแบรนด์ไหนเป็นแบรนด์ที่ทำชุดแต่ง Forza ร้านเรานั่นเองนะครับผม นี่คันนี้ก็คร่าวๆนะครับเริ่มต้นก็จะมีอะไรแต่งนิดหน่อยมาเพิ่มนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำชุด part แต่งกันนะครับ เพื่อให้แบบ ดูหล่อมีสไตล์มากกว่านี้นะครับสำหรับสาย supermoto นะ นี่ หล่อๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคันนี้ก็จะมีชุดบนนะครับ ที่เราใส่เพิ่มไปเป็นของ Racing Boy นะครับ เป็นปั๊มเบอร์17นะครับผมปั๊มลอยแล้วก็แต่งสวยหน่อยก็มีกระปุกนะครับเป็นกระปุกของคามุอินะครับ สีแดงนะครับผม จัดไปเป็นชุดคันน้ำมันซ้ายขวาเลยนะนี่ชุดปั๊มขวานะครับ แล้วก็ มีคันน้ำมันด้วยนะ ประมาณนี้แล้วก็คันนี้ช่วงล่างก็จะเป็นล้อนะ จะเป็นชุดล้อโยโกนะครับ Super Seven นะครับผมโคตรหล่อ ล้อทองสวยมากนะทองเข้มดีอ่ะชอบเลยเวลาใส่กับสีแดงนี่โคตรหล่อเลยครับ แล้วก็จะมีชุดท่อนะครับตะกี้ผมได้เอาน่องของผมไปลองเรียบร้อยนะครับโหแทบสุกน่าจะเป็นไทเทเนียมนะผมมองแล้วโอ้โหสะดุ้งเลยตะกี้ เนี่ยอันนี้ปลายนี่ใส่จุดลดเสียงนี่ยังดังอยู่เลยนะ เนาะก็เครื่อง300สูบเดียวปกติครับ แล้วก็นี่ครับเป็นตัวถุงคลัตช์น้ำมันของ Racing Boy นะครับ แล้วก็มีสายคามุอิ หัว fitting คามุอินะครับ หล่อๆไปเลยนะครับสายเป็นสีคาร์บอนนะ นี่ ชุดหลังก็ไล่นะครับ ถ้ามีแผนเปลี่ยนปั๊มเดี๋ยวก็เปลี่ยนสายอีก <laughs> แต่ว่านี้เราเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับสาย supermoto นะเตรียมตัวรอไว้ได้เลยนะครับเพราะ Motozaaa ทำชุดแต่งออกมานี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนี่ วันนี้ว่าให้รีวิวดูข้าวใหม่ไม่ใหม่ก็1 กิโลอ่ะ ก็1 กิโลอะครับผม แบบใหม่กิ๊กเลยครับ ออกพีวินออกรถใหม่มาทำเลยนะครับผมสำหรับสาย supermoto นะ เตรียมตัวรอดูได้เลยนะครับ หล่อแน่นอนคันนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับแค่มาแบบรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับสาย supermoto ให้แบบให้คนได้รอดูกันนะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นี้ผมแอดมินฟลุ๊คก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ